สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเป็น mentor สายเปย์จริงๆนะคะสำหรับ mentor LISA ของเรา เมื่อเราทราบว่าในการจับฉลากของขวัญเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมาของรายการ ยู ซี ยู ซีซั่นสาม ของขวัญที่ mentor LISA มอบให้เด็กฝึก คือเงิน แปดร้อยแปดสิบแปด หยวน หรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาทไทย ซึ่งมีเด็กฝึกผู้โชคดีถึง สี่ คนนะคะ ที่ได้รับของขวัญของ mentor LISA และหนึ่งในนั้นคือเทพ vocal แก๊งแพนด้าอย่างซูหยุนเฟิง ที่พอรู้ว่าตัวเองได้ของขวัญของ mentor LISA นั้นก็เรียกได้ว่ากระโดดตัวลอยเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อเราลองมาคำนวณดู สี่พันสามร้อย บาท สี่ คนเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วเรายังคงเห็นโมเมนต์การเป็นสายเปย์ของ mentor LISA อยู่บ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งไก่แสนอร่อยไปให้เด็กฝึกได้รับประทานกัน รวมถึงยังเคยสั่งพิซซ่าให้เด็กฝึกทานระหว่างช่วงพักของการบันทึกรายการอีกด้วย และล่าสุดกับการเปย์อัลบั้ม Blackpink นะคะ ที่เรียกได้ว่ามีลายเซ็นของทั้ง mentor LISA เองและ member คนอื่นด้วย ซึ่งเด็กฝึกที่ได้นะคะก็คือเด็กฝึกในทีมที่ร่วม collab stage กับ mentor LISA เพลง Click Back นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวดีมากๆเลย และแอดมินว่าน่าจะเป็นคลิปที่ยอดวิวดีที่สุดของการทำ stage ทีมของเด็กฝึกด้วยนะคะ และเรียกได้ว่า mentor LISA ของเราเนี่ยก็ยังเซ็นผ่านไลฟ์ให้เด็กๆได้เห็นเลยทีเดียวนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น mentor LISA ของเราเนี่ยยังสั่งอาหารมาให้เด็กฝึกในทีมได้รับประทานกันอย่างอร็ดอร่อยด้วย และความเปย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อหวังหนานจินได้โพสต์ขอบคุณ mentor LISA ที่มอบอัลบั้มพร้อมลายเซ็นของ Blackpink ให้เขา ซึ่งเพื่อนๆคงจะจำได้ดีนะคะสำหรับหวังหนานจิน ที่เขาอยากอยู่ทีม mentor LISA มากๆเลย แต่เนื่องจากโควต้าของทีม mentor LISA เนี่ยมีเด็กฝึกได้เพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นนะนะคะทำให้หวังหนานจินนะเขาไม่ได้อยู่ทีม mentor LISA แต่ mentor LISA เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาไม่ลืมหวังหนานจิน และเรียกได้ว่าหวังหนานจินเขาก็ดีใจมากๆเลยนะที่ได้ของขวัญจาก mentor LISA นะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ mentor LISA ของเราเนี่ยยังเปย์ชื่อเสียงให้เด็กฝึกในทีมด้วย กับการที่ได้มีการพูดถึงใน Billboard News และเรียกได้ว่าทำให้เด็กฝึกของทีม mentor LISA นั้นมีแฟนคลับเพิ่มขึ้น มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น และถ้าเป็นไปตามข่าวลือนะคะ ในการเดบิวต์เนี่ยเรียกได้ว่าจะมีเด็กฝึกถึง สี่ คนที่อยู่ในทีม mentor LISA ได้เดบิวต์ และเรียกได้ว่า mentor LISA ของเราเนี่ยเป็น mentor สายเปย์ที่แท้จริงนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ